การนำเสนอผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best practice Friend เพื่อนวัยใส ใจสุจริต โดยนางสาวพิชยาภาแผงสอน ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านขี้ตุ่นแหล่งจลุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2
สถานการณ์ของโลกในปัจจุบัน เผชิญกับสภาวะโรคระบาดโควิด -19 ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในหลายมิติ โดยเฉพาะแวดวงการศึกษาไทยค่ะ เพราะฉะนั้นครูจึงมีหน้าที่ในการปรับวิธีการจัดการเรียนการสอน ที่ตอบสนองต่อความหลากหลายของนักเรียนให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ หากลองพิจารณาถึงเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ จะพบว่าสิ่งที่ครูอยากให้เกิดขึ้นกับเด็ก นั่นก็คือการนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือสิ่งที่เราเรียกว่าทักษะชีวิตนั่นเองค่ะ การที่นักเรียนมีทักษะชีวิต สามารถเอาตัวรอด และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตนเอง จึงเป็นคุณลักษณะที่จำเป็นมากๆ กับเด็กในยุคนี้ค่ะ ก็จะไปสอดคล้องกับคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต 5 ประการค่ะ นวัตกรรมที่จะนำมาเสริมสร้างทักษะชีวิตของนักเรียนก็คือ Friend เพื่อนวัยใสใจสุจริตค่ะ
จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินการ 1. เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียน ผ่านคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต 5 ประการ 2. เพื่อเสริมสร้างการประสานความร่วมมือกันของครู นักเรียน และผู้ปกครอง เป้าหมายของการดำเนินการ กระบวนการผลิตผลงาน 1. ศึกษาสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และออฟไลน์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จากนักเรียน ครู และผู้ปกครอง 2. การพัฒนา Friend เพื่อนวัยใส ใจสุจริต โดยมีกระบวนการดังนี้
F Frame กำหนดแนวคิด เป็นการวิเคราะห์หลักสูตรและตัวชี้วัดที่จะนำมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการสร้างแพลตฟอร์ม หรือพื้นที่สำหรับการจัดการเรียนรู้นั่นเองค่ะ
โดยการนำมาตรฐานและตัวชี้วัดในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นำมาบูรณาการกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนสุจริต 5 ประการ
R Reinforcement สร้างสรรค์จิตใส เป็นการสนับสนุนให้กำลังใจทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง รวมถึงการจัดหาทรัพยากรที่จำเป็นให้แก่นักเรียนด้วยค่ะ
โดยการเยี่ยมบ้านและติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองสม่ำเสมอ รวมถึงติดต่อประสานงานกับค่ายมือถือ เพื่อขอรับซิมการ์ดที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์
I Innovation เป็นการผลิตหน่วยการเรียนรู้บูรณาการจำนวน 5 หน่วยที่สอดคล้องกับคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต 5 ประการ
หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 Fake News หรือการนำเสนอข่าวที่เป็นเท็จ โดยการใช้สื่อดังนี้ 1. คลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ ผ่านช่องทาง YouTube มีตัวอย่างดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับครูเฟนในบทเรียนเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ อย่าดื้ออย่าซน ระวังซีอุยจะมากินตับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ
2. การทำใบงานออนไลน์ผ่านโปรแกรม Live Worksheet 3. นัดพบนักเรียนผ่านโปรแกรม Zoom เพื่อทำกิจกรรม Two Truths and a Lie หรือ 2 เรื่องจริง 1 เรื่องโกหก ซึ่งจะเป็นการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ คิดแก้ปัญหา และคิดสร้างสรรค์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 Yes or No หรือชอบหรือไม่ โดยใช้สื่อในการจัดการเรียนรู้ ดังนี้ 1. คลิปวิดีโอสั้น เรื่องการสร้างจิตสำนึกและวินัยในตนเอง 2. การนัดพบนักเรียนผ่านโปรแกรม Zoom โดยให้นักเรียนร่วมกันเสนอกฎและกติการ่วมกันในชั้นเรียนออนไลน์ จากนั้นสนทนาเรื่องหน้าที่และความรับผิดชอบต่อตนเอง ผู้อื่นและสังคม โดยครูชี้แจงการประเมินพฤติกรรมด้านวินัยและความรับผิดชอบ ว่าจะใช้แอปพลิเคชันที่เรียกว่า Class Dojo และบัตรสะสมแต้มในการประเมินพฤติกรรมนักเรียน หากนักเรียนมีพฤติกรรมที่เหมาะสมและน่าชื่นชม ครูจะกดให้คะแนนนักเรียนเป็นรายบุคคลผ่านแอปพลิเคชัน นักเรียนจะทราบทันทีว่าตนเองได้คะแนนในเรื่องอะไร และหากนักเรียนคนใดก่อกวนชั้นเรียนและปฏิบัติผิดกฎ ครูก็สามารถกดหักคะแนนในแอปพลิเคชันได้ทันทีเช่นกัน หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 คนไม่ตรงแถว โดยใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. MV เพลง อภิสิทธิ์ชน โดยให้นักเรียนฟังเพลงและวิเคราะห์พฤติกรรมการทุจริตที่อยู่ในเนื้อเพลงและ MV 2. การทำใบงานออนไลน์ผ่านโปรแกรม Live Worksheet 3. การมอบหมายภาระงาน โดยให้นักเรียนนำเสนอข้อมูลการต่อต้านการทุจริต ผ่านการทำแผนผังความคิด หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เมล็ดพันธุ์แห่งความพอเพียง โดยใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. การทำชุดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านช่องทางออนไลน์ โปรแกรม Live Worksheet 2. การมอบหมายภาระงาน สมุดเล่มเล็ก เรื่องพอเพียงเพื่อเพียงพอ จากนั้นออกแบบผลิตภัณฑ์พร้อมบอกขั้นตอนการผลิต และคำนวณรายรับรายจ่ายที่คาดคะเนได้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 Citizenship หรือความเป็นพลเมือง โดยมีสื่อในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ 1. การนัดพบนักเรียนผ่านโปรแกรม Zoom เพื่อทำกิจกรรม Citizenship โดยการสนทนากับนักเรียนเรื่องผลกระทบจากสถานการณ์โควิด แล้วมอบหมายภาระงาน ให้นักเรียนทำโปสการ์ดส่งกำลังใจ ให้บุคลากรทางการแพทย์และบุคลากรด่านหน้าทุกคน 2. กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน เนื่องจากมีนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทำให้เป็นอุปสรรคในการเรียนรู้ นักเรียนและครูจึงร่วมกันออกแบบภาพวอลเปเปอร์สำหรับโทรศัพท์มือถือ ออกจำหน่ายผ่านทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งเป็นการปลูกจิตสำนึกการช่วยเหลือและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
E Evaluation นำสู่ความดี เป็นการติดตามและประเมินผลผู้เรียนแบบมีส่วนร่วมระหว่างครู นักเรียนและผู้ปกครอง โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะชีวิตค่ะ N Network ผูกไมตรีสังคมค่ะ เป็นการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page หรือ YouTube Channel ค่ะ
ผ่าน Facebook Page Sock and PE และ YouTube Channel Friendcanfly P.
D Development ติชมต่อยอด เป็นการแบ่งปันประสบการณ์วิธีการจัดการเรียนรู้กับเพื่อนครูค่ะ รวมถึงแสวงหาความรู้ใหม่ๆ โดยการเข้าร่วมอบรมหรือประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อให้ได้วิธีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 นำ Friend เพื่อนวัยใสใจสุจริต เข้าสู่ห้องเรียนอัจฉริยะ หรือ Clever Classroom ขั้นตอนที่ 4 ดำเนินการจัดกิจกรรม ขั้นตอนที่ 5 วิเคราะห์สภาพการจัดการเรียนการสอน และขั้นตอนที่ 6 สรุปผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนได้พัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็น ตามคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต 5 ประการ ผู้ปกครองได้ใกล้ชิดและควบคุมดูแลพฤติกรรมของบุตรหลานมากขึ้น ครูได้พัฒนาวิธีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ๆ มีทักษะทางด้านเทคโนโลยีมากขึ้น ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์กับการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ปัจจัยความสำเร็จ ได้แก่ การได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 2. การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายวิชาการโรงเรียน คณะครูและบุคลากร นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน 3. หน่วยการเรียนรู้บูรณาการ 5 หน่วย บทเรียนที่ได้รับ ผู้ปกครองควรควบคุมตารางเวลาของบุตรหลานในการเรียนและการดำเนินชีวิต ให้เสมือนนักเรียนมาโรงเรียนตามปกติ ครูจะต้องจัดทำสื่อและนวัตกรรมที่กระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ และการร่วมมือกันของครูและผู้ปกครองจะช่วยสนับสนุนให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดี ทั้งด้านการเรียนและด้านพฤติกรรม การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ
ครูในฐานะผู้มีบทบาทต่อนักเรียนมากที่สุด จึงควรที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดแทรกไปด้วยการเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียน ซึ่งนั่นก็คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนสุจริต 5 ประการนั่นเองค่ะ